ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาจ้าพี่น้องก็ประมาณนี้ค่ะเอาข้าวเอาน้ำเนาะค่ะเนาะเมืองหม้องตากก็คือลานเนาะพี่น้องค่ะลานสมัยนี้ลานสิ่งเด้อพี่น้องเขาเอิ้นว่าลานผ้านะคะเนาะ ปูไว้ไสก็เอาลงไว้หั้นได้นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิแดดก็บ่เชิงว่ามันแดดปานใดนะคะพี่น้องค่ะมันบ่แดดมีแต่ลมเนาะตาพัดตาพัด ตาพัดเกี่ยวข้าวมานะคะพี่น้องค่ะ
ผู้ชายมาพี่แน่ผู้ชาย
ตะพัดเกี่ยวข้าวมาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ลมกับ กับบดครึ้มหมดมือหมดเว้นก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะพี่น้องค่ะพุ่นมีแต่ลานเขาเด้อจ้ะพี่น้องค่ะนี่ก็จะจ้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่จ้างเพิ่นเบิดนะคะพี่น้องค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มีบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ ยายหลานบอกเลยว่าบ่หลายนะเป็นหยังคือว่าบ่หลายเพราะว่าเอ่อข้าวมันรถเหยียบ รถเหยียบหลายกว่าแม่พี่น้องค่ะส่วนมากก็จะถิ้มครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่งจั่งซี้เบิ่งลักษณะแล้วเนาะเพราะว่าเป็นหยังเป็นหยังคือเว้าคำนี้เนาะค่ะบ่เว้าคำนี้จั่งใด เพราะว่ายายหลานเป็นคนไปเบิ่งอยู่ทุ่งนาเองเนาะค่ะไปเกี่ยวเติมรอบสองเอาเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ นี่คือนี่คือ นี่คือถุงข้าวนะ แม่เจ้าคือว่าอั่นเลือกเอาที่ถุงใหญ่ๆมาให้เพิ่นก่อนมันมีแต่ถุงขาดๆเดะถุงน้อยๆถุงขาดๆหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเป็นผู้เอามาแม่ก็เรียก
มันพอบ่ล่ะ คุณแม่เอาหมูถุงใหญ่ๆมาให้เพิ่นกรอกก่อนแหมมันจั่งเวลา
ก็บ่ได้ว่าผู้อื่นดอก
คักเว้าอยู่
กับแม่เนี่ย
นี่ค่ะพี่น้องค่ะให้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะบรรยากาศเต็มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายหลานก็ ก็สิไปเลือกถุงกระสอบ อันนี้มีแต่ถุงน้อยๆมันขาดเดะนี่บ่เอาเดะนี่
เออกันมันขาดก็บอกเขา
อันนี้ขาดก็บ่เอาตัวเนาะ
อย่าเอาถุงถุงใหญ่ๆจั่งซี้แหมมันจั่งหนาแล้วเวลาเอาขึ้นทางเทิง
เอาไว้ใส่
มันนั่นอยู่
ไปลงมาเที่ยวกัน
เอาค่ะพี่น้องค่ะ
เอาไม้ตัว ก็บอกเราได้ใส่ปีต่อ
จะเบิ่งบรรยากาศกันไปนะคะพี่น้องค่ะ ดู
ขาดเขาออกซะ
เยอะแยะ
ขาดก็ออก
มันมันแม่นใส่ไปแล้วมันก็อันนั้นคือเก่า
เอาออกซะ
แยกเลยแยกเลย
ซื้อไหม มันใส่นั่น
บ่ซื้อไม่ดอกมันหลายคักที่แหม่มตัวนี้
ปีกายซื้อมาร้อยเท่าใดร้อยห้าสิบ นี่นะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะสิได้จักถุงสิ บ่แม่นมันมันบ่ได้เป็นถุงเด้เขาเอิ้นหยังอันนี้เอาโปะไอ้แปะอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายหลานสิตั้งไว้นี้ละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
นี่แหละด้วน
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศ
ของผม เนี่ย
กำลังเอาข้าวเอาน้ำจ้าพี่น้องค่ะแบบนี้เลยค่ะสำหรับบ้านเฮานะคะพี่น้องค่ะชมกันไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะลมแรงแรงบอกเลยว่าลมแรงมากนะคะ
ของผม
ลมแรง
ถ้ามันดำหน้าดำหลังเดียวขึ้นเดียวลงก็คือลมเด้อพี่น้องเด้อนะคะไปเบิ่งน้ำเพิ่น เดี๋ยวสิไปฝานบักฮุงพอแล้ว
แบบนั้นจะยังคือ ผมมีฟองกระจกด้วย อะไร
เอา เอาถุงอีกสิ
เสียยังคอยบ่แดดบอกกันนี่
เออ
บ่ถนัดเสียแนว
ตั้งใจว่าอิ่ม
บ่ทัน
พูดตรง
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับ การที่เราสิเอาข้าวเอาน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ละเทื่อแต่ละครั้งแต่ละรอบค่ะ ก็จะประมาณนี้ตามเห็นนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ดีดีคักพี่น้อง บ่ค่อยแดดเนาะ ถึงแม้ว่าสิแดดออกมานิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แต่ก็บ่ได้ทำให้ร้อนดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า อากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ลมก็แรงแรง ลมแรงมากเด้อพี่น้องเอ๋ย บ้านเราเนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะคะพี่น้องคะ ก็บ่แม่นว่า ก็บ่แม่นว่าเราก็ให้เฮ็ดซื่อซื่อเดะพี่น้องคะ เพิ่นก็วานจ้างนะคะพี่น้องคะ วานจ้างหา แล้วก็
เป็นเบา
บ่ได้เอาอยู่คนอยู่คุ้มตัวเองเดะค่ะพี่น้องคะ จะเป็นคนคุ้มหมู่เก้าหมดทุกคนค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องคะ เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
ปักหัว
ดูกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
แม่ตัวอันนี้เอาไว้ถ้าใส่อัน
เพราะว่าหยังว่าติ ยายหลานก็บ่ได้ค่อยสิ
ขา
อ่า อยู่ใกล้ปานใดเนาะค่ะเนาะ
หลายอยู่แมวไว้หลาย
ก็เพิ่นก็เฮ็ดไปนำเรื่อยเรื่อยนำเนาะค่ะพี่น้องคะ
ไง
คนบ่หลายแต่ว่าก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว เฮ็ดช่วยกันค่ะพี่น้องคะ วิถีชีวิตบ้านบ้านของเราก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องคะ
นั่นล่ะหมู่รุ่นนั่นนั่นน่ะ
มีแต่
จังดีนั่น
หน้าเวียกหน้างานก็คือเฮ็ดนานี่ล่ะค่ะส่วนหลัก ส่วนใหญ่แล้วนะคะเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นงานรองเนาะ เฮ็ดหวดเฮ็ดมวยนะคะพี่น้องคะ สานหวดนึ่งข้าวล่ะค่ะหลังจากนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเกี่ยวการเกี่ยวข้าวนะคะ
มันยาวอยู่แต่มัน ขาดบ่
ปีหนึ่งนะคะก็จะเก็บเกี่ยวเที่ยหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหลายรอบคือ
ถุงใหญ่อยู่หรอกนั่นน่ะ
อ่า หม้องอื่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับบ้านหนองแสนเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะพี่น้องคะ ชมกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะ กับบรรยากาศของบ้านเราค่ะพี่น้อง
ขาดบ่
เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะพี่น้องคะ ยายหลานก็บ่ค่อยได้เว้านำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ยายหลานก็กำลังไปฝานบักหุ่งตำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกับข้าวนะคะให้เขาเจ้ากินจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าปกติแล้วนะคะเพิ่นก็บ่ อ่า อยากให้เฮ็ดให้ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าเราจ้างเพิ่นแล้วจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นการ คำว่าน้ำใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนเราก็ต้องเฮ็ด เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ คล้ายคล้ายกับว่า เอ่อ คนเราสิมีแรงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องอิ่มท้องกันก่อนล่ะค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ แต่ว่ายายหลานก็บ่ได้แล้งน้ำใจปานนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คนเราเนาะ ถ้าสิมีกำลังวังชา ถ้าสิเฮ็ดงานให้เราได้ดี เพิ่นก็ต้องกินอิ่มท้องก่อนล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ ก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บางหม้องบางที่ก็แล้วแต่เจ้าภาพให้กินบ่ให้กินก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับยายหลานเตรียมไปบักหลายแล้วค่ะ แนวอยู่แนวกิน เอาแต่สิกินแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ก็แนวกินก็หมู่ที่หลานเฮ็ดเป็นหม้อเป็นหม้อไปแต่ช่วง อ่า ช่วงเช้าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณนะคะ เวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะคะพี่น้องค่ะ ในช่วงเช้าเลยเด้อค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่ละคนก็ถือว่าเก่งนะคะพี่น้องค่ะ บ้านเราเก่งซุคนซุคนเด้อค่ะ เฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตื่นขึ้นมาก็เป็นอันว่าหาแนวเฮ็ดหาแนวทำโลดค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับบ้านเราเนาะค่ะเนาะ อ่า เบิ่งกันไปยาวยาวต่อค่ะพี่น้อง
พออยู่สองมัดอยู่หันเอามาไปสามมัด
เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าสิได้เอาข้าวขึ้นเล้าพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่าสิได้จักถุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลจ้าพี่น้องค่ะ
ไล่เป็นถุง ไล่เป็นถุง ถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาทแล้วแต่เพิ่นสิไล่เอา
อืม โอ้ยมันวิดีโอตัวนี้ เหรอ
ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจค่ะ
กดเลยเนาะ